เฉลยแบบฝึกหัด สิบสองจุดห้า การแลกเงิน หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ วาดวงกลมแสดงเงินเหรียญแต่ละชนิดที่แลกได้ ข้อที่หนึ่ง จากรูปนะคะ เป็นรูปของเหรียญสิบบาท สองเหรียญนะคะ ให้แลกเป็นเหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท หนึ่งเหรียญจะแลกเป็นเหรียญห้าบาท ได้สองเหรียญนะคะ เหรียญสิบบาท สองเหรียญ ก็จะแลกเป็นเหรียญห้าบาท ได้ทั้งหมด สี่เหรียญแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แลกให้เป็นเหรียญสองบาท เหรียญสิบบาท หนึ่งเหรียญ แลกเหรียญสองบาท ได้ห้าเหรียญนะคะ ดังนั้นเหรียญสิบบาท สองเหรียญ ก็จะแลกเหรียญสองบาท ได้สิบเหรียญแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เหรียญห้าบาท สี่เหรียญ ให้แลกเป็นเหรียญสิบบาทนะคะ เหรียญห้าบาท สองเหรียญ จะแลกเหรียญสิบบาทได้หนึ่งเหรียญนะคะ ดังนั้นเหรียญห้าบาท สี่เหรียญ ก็จะแลกเหรียญสิบบาท ได้สองเหรียญ ต่อไปค่ะ ให้แลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ นักเรียนแลกจากเหรียญสิบบาทก็ได้นะคะ เหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญจะแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทได้สิบเหรียญ ดังนั้นเหรียญสิบบาทสองเหรียญ ก็จะแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาท ได้ยี่สิบเหรียญแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม จากรูปเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เก้าเหรียญนะคะ ให้เราแลกเป็นเหรียญสองบาท เหรียญห้าสิบสตางค์สี่เหรียญ แลกเป็นเหรียญสองบาทได้หนึ่งเหรียญนะคะ และจะเหลือเหรียญห้าสิบสตางค์อีกหนึ่งเหรียญ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้แลกเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ เหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งเหรียญ จะแลกเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สองเหรียญ จากโจทย์มีเหรียญห้าสิบสตางค์เก้าเหรียญนะคะ ดังนั้นก็จะแลกเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สิบแปดเหรียญ แบบนี้นะคะ ไปหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าข้อสองนะคะ เติมคำตอบ ข้อหนึ่งย่อยค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ แลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้กี่เหรียญ เราทราบว่าเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญเดียวนะคะ จะแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สองเหรียญ แต่จากโจทย์นะคะ มีเหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ ดังนั้นก็จะแลกเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ได้สี่เหรียญนะคะ ข้อที่สองค่ะ เหรียญหนึ่งบาท กี่เหรียญ แลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้สิบเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญนะคะ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญ ก็จะมีค่าเท่ากับห้าบาท ดังนั้นแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทได้ห้าเหรียญ ข้อที่สามค่ะ เหรียญหนึ่งบาทสี่เหรียญ แลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้กี่เหรียญ เราทราบว่าเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญนะคะ จะแลกเหรียญห้าสิบสตางค์ ได้สองเหรียญนะคะ แต่ว่าจากโจทย์เรามีเหรียญหนึ่งบาทสี่เหรียญ ดังนั้นจะแลกเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ได้สี่คูณสองนะคะ เท่ากับแปดเหรียญ ข้อที่สี่ค่ะ เหรียญหนึ่งบาทหกเหรียญ แลกเหรียญสองบาทได้กี่เหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญ จะแลกเหรียญสองบาท ได้หนึ่งเหรียญนะคะ ดังนั้นเหรียญหนึ่งบาทหกเหรียญ จะแลกเหรียญสองบาทได้หกหารสอง ซึ่งก็จะเท่ากับสามเหรียญนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เหรียญหนึ่งบาทกี่เหรียญ แลกเหรียญสองบาทได้สี่เหรียญ เหรียญสองบาทสี่เหรียญ มีค่าเท่ากับแปดบาท ซึ่งถ้าแลกเป็นเหรียญบาทนะคะ ก็จะได้แปดเหรียญ ต่อไปข้อหกนะคะ เหรียญหนึ่งบาทกี่เหรียญ แลกเหรียญห้าบาทได้สองเหรียญ เหรียญห้าบาทสองเหรียญ เท่ากับสิบบาทนะคะ ซึ่งถ้านำมาแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทก็จะเท่ากับสิบเหรียญนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์กี่เหรียญ แลกเหรียญสองบาทได้สามเหรียญ เหรียญสองบาทสามเหรียญนะคะ เท่ากับหกบาท ซึ่งหนึ่งบาท จะแลกเหรียญห้าสิบสตางค์ได้สองเหรียญนะคะ ถ้าหกบาทแลกได้สิบสองเหรียญค่ะ ข้อที่แปด เหรียญสองบาทห้าเหรียญ แลกเหรียญห้าบาทได้กี่เหรียญ เหรียญสองบาทห้าเหรียญ จะมีค่าเท่ากับสิบบาทนะคะ ซึ่งสิบบาทแลกเป็นเหรียญห้าบาทได้สองเหรียญ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ เหรียญสิบบาทสองเหรียญ แลกเหรียญสองบาทได้กี่เหรียญ เหรียญสิบบาทเหรียญเดียวนะคะ จะแลกเหรียญสองบาท ได้ห้าเหรียญนะคะ ถ้าเหรียญสิบบาทสองเหรียญ ก็จะแลกเหรียญสองบาทได้ห้าบวกห้าหรือนักเรียนนำสองคูณห้านะคะ ได้เป็นสิบเหรียญ ข้อที่สิบค่ะ เหรียญสิบบาทยี่สิบเหรียญ แลกเหรียญห้าได้กี่เหรียญ เหรียญสิบบาทเหรียญเดียวนะคะ จะแลกเหรียญห้าบาท ได้สองเหรียญนะคะ แต่เหรียญสิบบาทยี่สิบเหรียญจะแลกเหรียญห้าบาทได้เท่าไหร่ นำยี่สิบคูณสองนะคะ สองคูณสองได้สี่ เติมศูนย์หนึ่งตัว ได้เป็นสี่สิบเหรียญ ข้อสิบเอ็ดนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ และเหรียญสองบาทสองเหรียญ แลกเหรียญหนึ่งบาทได้กี่เหรียญ เรามาดูเหรียญห้าสิบสตางค์ก่อนนะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์สองเหรียญ เท่ากับหนึ่งบาท เหรียญสองบาทสองเหรียญ เท่ากับสี่บาทนะคะ ดังนั้นแลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทได้ห้าเหรียญนะคะ ต่อไปข้อสิบสอง เหรียญห้าบาทกี่เหรียญ และเหรียญสองบาทกี่เหรียญ แลกเหรียญสิบบาทได้สองเหรียญ เหรียญสิบบาทสองเหรียญนะคะ ถ้าครูนำเหรียญสิบบาทเหรียญแรกนะคะ หนึ่งเหรียญ นำมาแลกเป็นเหรียญห้าบาท ก็จะได้สองเหรียญนะคะ และนำเหรียญสิบบาทอีกหนึ่งเหรียญมาแลกเป็นเหรียญสองบาท ได้ห้าเหรียญ ได้เป็นแบบนี้นะคะ